สวัสดีครับ อยู่กับช่องแชมป์ยโสชาแนลนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์ ใส่เสื้อสีแดงนะครับ วันอาทิตย์วันหยุดก็ จะไปพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็จะไป เล่นสนุกเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ผมเล่นสนุกเกอร์เป็นยังไงครับ ฝีมือจะขนาดไหน เตรียมมือ รับพี่หม่ำครับหม่ำจุกมกครับมือสนุกอันดับหนึ่งของตลกชั้นนำของประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคโอเคว่ากัน
ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางเข้า โรงแรม เจ พี แล้วนะครับ อยู่ถนนแจ้งสนิท ทางเข้าก็เยื้องๆศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับ เส้นไปบ้านท่าเสียวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ปากทางเข้าก็จะมีร้านสะดวกซื้อ นี่ครับโรงแรม เจ พี ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้าครับ จากถนนแจ้งสนิทไปประมาณ ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตร โรงแรม เจ พี นะครับ โต๊ะสนุกเกอร์ก็จะอยู่ด้านขวามือครับ โอเคครับ เหมือนบ้านร้างยังไงไม่รู้นะครับ แหม ไปดูกันว่ายังมีใครอยู่ไหม โอ้โหมาถึงนะครับมาถึงโต๊ะ สนุกนะครับปิดบริการแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มีกุญแจสำรองครับเราจะเข้าไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้ นะครับมาดู trick shot นะครับ
มาถึงมาตัดต่อ
มาดู trick shot การแทงนะครับผมจะแทงขาวนะครับเอาขาววางไว้
นี่ไอ้นี่
บนชิ่งเลยนะครับ อ่าขาวไว้บนชิ่ง นะครับแทงไปกระทบสามชิ่งนะครับวิ่งมา
พูดไม่เท่าไหร่
บนไม้นะครับแล้วก็ไปชนแดนดำลงครับ
พวก ใครมาฟัง
ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยววันหน้า มีทีเด็ดกว่านี้อีกนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อ่ะผมจะถอยขาวมานะครับ คือขาวเนี่ย แทงยังไงก็ ไม่ผ่านสองลูกนี้นะครับเอาคิดกันอีกนิดนึง โอเคครับ เนี่ยครับมาดูได้เลยครับเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับคือขาวไม่ผ่านชมพูกับน้ำเงินนะครับ อ่าแต่ผมจะสามารถแทงขาวไม่โดนชมพูกับน้ำเงินครับแต่แดงลงด้วยครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวชมช็อตสวยๆคลิปต่อไปนะครับ คลิปสองนะครับ trick shot อีก อย่างหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เห็นครับบางคนมาแทงสนุกใช้อะไรครับนี่เลยครับ ใช้ไม้นะครับไม้คิว แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่ผมเล่นสนุกไม่ใช้ไม้คิวครับแต่จะใช้ปากแทนไม้คิว ตบแดงลงครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ไปอยู่นู่นเลยครับคุณโอมครับ คุณโอมไปอยู่ปากลงเลยครับ ถ่ายเห็นลูกแดงด้วยนะครับ เป็นไงครับ trick shot นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่ว่ามีอะไรบ้างครับ